สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะสำหรับเรื่อง ไอมาโคร นะครับ ครั้งนี้ก็คงจะเป็นในส่วนของอ่า เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของออนไลน์แล้วกันนะครับ ที่ที่ เพิ่มเนื้อหาเข้าไป ก็จะว่าด้วยเรื่องการ สร้างเครื่องมือเกี่ยวกับการโพสต์ประกาศนะครับ แต่ว่าไอ้ผมผมเชื่อว่าไอ้ไอ้เครื่องมือที่เกี่ยวกับการโพสต์ประกาศเนี่ยหลายๆคนคงจะรู้วิธีการทำแล้วแหละว่า มันต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ต้องมี ไอมาโคร เกี่ยวข้อง แต่ก่อนที่จะไปถึง ไอมาโคร ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่จะ ทำให้เครื่องมือโพสต์ประกาศของเราเป็นเครื่องมือที่ทำงานโดยอัตโนมัติมากที่สุด ก็คือเห็นจะเป็นการ จำอะไรการเตรียมข้อมูล นะครับ การเตรียมข้อมูลในที่นี้คือข้อมูลอะไรบ้าง ก็คงจะเป็นในเรื่องของการหัวข้อสินค้า ราคาสินค้า รายละเอียดสินค้า รูปภาพ นะครับ แล้วก็ ที่ตั้งสินค้าหรือตำแหน่งที่เราต้องการโปรโมท หลายๆอย่าง หลายๆอย่าง โดยเฉพาะถ้าเป็น ถ้าจำเพาะเจาะจงเข้าไปเกี่ยวกับอย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์ก็จะมี ขนาดพื้นที่ห้องตารางวาตารางเมตร ถ้าเป็นที่ดินก็เป็นตารางเมตรด้วย นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ หลายๆอย่าง หลายๆอย่างที่ที่ที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในการ เอาไปกรอกในข้อมูลของเว็บประกาศทั่วๆไปที่ที่เราต้องต้องใช้นะครับ แน่นอนว่า ข้อมูลเหล่านี้ ถ้าเราจะต้องไปเตรียม แบบเตรียมเอง เตรียมด้วยมือเนี่ย เชื่อว่ามือใหม่หลายๆคนก็มองว่าเอ๊ะมันก็ไม่ต่างกับการที่เราไปนั่งโพสต์ประกาศเองนี่นาอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆมันต่างนะครับ เอาแค่เอาแค่ง่ายถ้าสมมติคุณต้องเตรียมข้อมูลด้วยมือเปล่าเนี่ย ถ้าคุณเตรียมข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ย คุณกดโพสต์ครั้งเดียวเขาทำงาน ตลอดวันเนี่ยกับการที่คุณไปนั่งโพสต์ทีละตัวทีละตัวทีละตัว มันจะใช้เวลา มากกว่านิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย แต่ มันจะดีกว่าไหม ถ้าเราสมมติว่าเรามีระบบ กรอกข้อมูลของเราเองนะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการสร้าง นะครับ แนะนำวิธีการสร้างก็เป็นส่วนหนึ่งของคอร์สออนไลน์นั่นแหละ ก็ผมให้ดูตัวอย่างก่อนแล้วกัน <coughs> อันนี้เป็นส่วนของการประกาศอสังหาริมทรัพย์นะครับ เป็น เอช ที เอ็ม แอล ที่ต้องบอกว่าเป็น เอช ที เอ็ม แอล นะ ไม่ใช่ ไอมาโคร แม้ว่าเขาผมจะทำให้มันเชื่อมโยงกับ ไอมาโคร แต่ว่าเดี๋ยวข้อมูลเหล่านี้เดี๋ยวผมจะได้แนะนำในเรื่องของในในคอร์สโพสประกาศเนี่ยในคอร์สนี่แหละนะครับ ก็อ่าผมลองรันให้ดูนะครับปึ๊บอันนี้เป็นหน้า เอช ที เอ็ม แอล ที่อยู่อยู่ในเครื่องเรานะ นะครับ นี่คือหน้าตาของหน้า โพสประกาศ นะครับ ก็ หลักการคือเราเอา ข้อมูล อะไรหลัก ข้อมูลที่สำคัญสำคัญ ที่ที่ทุกเว็บประกาศจะต้องมีอย่างเช่นหัวข้อประกาศ ไปเลยไทยหรืออิงสองอย่างนะครับ ราคาขายราคาเช่าอันนี้เป็นส่วนของฟอร์ม สำหรับการโพสประกาศขายอสังหานะแต่จริงๆถ้าสมมติว่าคุณ ได้ฟอร์มนี้ไปเนี่ย <coughs> ถ้าคุณได้ฟอร์มนี้ไปผมเชื่อว่าน่าจะปรับปรับเปลี่ยนได้ในหลายๆอย่างนะครับอารมณ์ประกาศเพื่ออะไรเพื่อขายเช่าซื้อต้องการเช่าอะไรอย่างนี้ สภาพห้องทรัพย์สินค้าใหม่หรือมือสองอ่า คือในหลายเว็บประกาศจะมีฟอร์มพวกนี้อยู่คุณต้องเอาฟอร์มพวกนั้นมารวมๆกันไว้ในที่ที่เดียว นะครับรายละเอียดสินค้า พิกัดแผนที่ นะครับละติจูดลองจิจูดอะไร นะครับในในในฟอร์มที่ผมทำก็จะมีส่วนของคลิกเข้าไปหน้า Google Map แล้วก็ไปหาข้อมูล อสังหานั้นแล้วก็เอาละติจูดลองจิจูดเนี่ยมากรอกในช่องนี้นะครับ ชื่อผู้ขายเบอร์โทรเห็นไหมสำคัญนะบางบางบางเว็บนี่ ให้เราประกาศฟรีแต่ว่าต้องระบุชื่อผู้ขายเบอร์โทรอีเมล Facebook ไลน์ ไลน์ แอดเว็บชื่อเว็บอะไรพวกนี้นี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราต้องมีนะครับ ตัวเลือกภาค จังหวัดอะไรภาคกลาง ตะวันตกนะตะวันออกจริงๆถ้าคุณให้ถ้าคุณไปทำเองเนี่ย <coughs> คือถ้าคุณไปทำเองนะครับผมบอกไว้เลยว่าเฉพาะไอ้จังหวัดเนี่ย ก็ใช้เวลานานพอสมควรกว่าคุณจะที่คุณจะทำขึ้นมาได้ นะครับอันนี้คือพอเลือก ก็ผมว่าถ้าเป็นโปรแกรมเมอร์ทั่วๆไป ก็จะรู้ดีว่าถ้าทำจาก พี เอช พี อะไรพวกนี้มันจะมี source code ที่แจกฟรีแต่อันนี้ผมทำในแบบ เอช ที เอ็ม แอล ดุ้นๆเลยไม่มีไม่มี พี เอช พี ไม่มีอะไรทั้งสิ้น นะฮะสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้คือ เอช ที เอ็ม แอล กับ jQuery นะครับ เอช ที เอ็ม แอล และ jQuery ล้วนๆนะครับล้วนๆ ผมเปิดให้ดูหน่อย นี่ฮะ นี่คือ หน้าตาโครงสร้างภายในของเขานะ จากที่คุณเห็นในหน้าเว็บเนี่ย นะครับก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับกว่าจะทำได้ นะครับในในในระดับนี้แล้วก็เครื่องที่จะนำไปใช้ต้องต่ออินเทอร์เน็ตด้วยเพราะว่ามีการดึง เอ พี ไอ จาก jQuery ไอ้ jQuery อยู่ใน Google เอ พี ไอ นะครับ ประมาณนี้เนาะ นะแล้วก็ นี่คือจุดด้านบนเนี่ยนี่คอนเซปต์ของงานนะ ด้านบนนี่คือจุดที่เราต้องเอาสิ่งที่เหมือนกันในแต่ละเว็บ อันนี้ผมไม่รู้ว่าคุณทำเว็บประกาศประเภทไหน แต่อย่างเช่นส่วนของ แต่ผมเชื่อว่าไอ้ส่วนที่ผมคลุมไว้เนี่ยแต่ละเว็บเนี่ยมันจะมี ช่องนี้ให้กรอกเป็นข้อมูลที่จำเป็นเป็นข้อมูลพื้นฐาน นะครับ ที่จำเป็น ที่ที่ที่จะเอาไว้ใช้ในการ กรอกข้อมูลลงเว็บประกาศนะครับ ส่วนข้อมูลไหนที่ไม่เหมือนกันมีอย่างเช่น ไอ ดี password นะครับ ไอ ดี password แล้วก็มีหมวดหมู่บางเว็บที่ไม่เหมือนกันก็ต้องเอาออกมาอย่างนี้นะฮะ ไอ ดี password อ่า อย่างเช่นของพันทิปเนี่ยมี มีสามารถมีได้หลาย ไอ ดี อย่างเช่นกรอก ห้า ไอ ดี ปุ๊บก็มี ไอ ดี password คือปรากฏขึ้นมา ห้า ไอ ดี ประมาณนั้น นะฮะของพันทิปก็จะมีส่วนของ หมวดหมู่ที่ที่หน้าตาไม่เหมือนกันไม่ไม่เหมือนเขานะครับ ระยะเวลาก็มีของพันทิปก็ต้องเอาแยกออกมาเป็นเฉพาะของพันทิป อันไหนที่ไม่เหมือนกันนะ แยกออกมามาเก็บไว้เป็นเป็นส่วนส่วนสัดส่วนของใครของมัน นะครับ ของอ่าเนี่ยฮะ iProperty ก็จะมีส่วนของการเดินทางนะฮะที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็มีในส่วนของ อ่าสิ่งอำนวยความสะดวกซึ่งเป็น checkbox checkbox นี้ผมเขาเรียกอะไรล่ะ เราก็ต้อง ถ้าเอาให้ง่ายสุดคือเราต้องรวบรวมของแต่ละเว็บนั่นแหละ แต่ที่ตอนนี้ผมผมดูแล้วว่า วิเคราะห์หลาย ๆ เว็บแล้วว่า หลาย ๆ เว็บนะ พูดถึงหลายๆเว็บนะ มีโครงสร้างที่คล้ายๆกัน โดยมีชื่อเราอ้างอิงจากชื่อ นะครับอ้างอิงจากชื่อ แล้วค่อยเอาไปเปรียบเทียบกับข้อมูลที่อยู่บนหน้าเว็บ แล้วก็เช็คติ๊กถูกตรงนั้น ก็ มีโอกาสผิดพลาดอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ โอกาสสมมติว่า หน้าเว็บ ใช้เป็น คำคือผมต้องต้องบอกว่าไอ้พวกนี้ผมเปรียบเทียบตามคำอย่างเช่นห้องครัว หน้าเว็บเขาอาจจะมีคำว่า มี อ่า kitchen หรือมีห้องครัวอะไรเงี้ยคำพวกนี้มันมัน มีห้องครัวในตัวอะไรมันคำมันยาวกว่า พวกนี้เราสามารถเปรียบเปรียบเปรียบเทียบได้นะครับ อย่างเช่น เครื่องปรับอากาศในหน้าเว็บอาจจะเป็นแอร์ อ่า ซึ่งคำไม่ได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็เปรียบเทียบไม่ได้เลย นะฮะเปรียบเทียบไม่ได้เลย คือถามว่าจะเขียนโค้ดให้เปรียบเทียบได้ไหมเขียนได้ แต่ว่ามันก็จะเพิ่มเพิ่มเพิ่มระยะเวลานะครับ ซึ่ง วิธีการเขียนก็คือเราต้องรวบรวมคำที่ใกล้เคียง เป็นคำที่มีความหมายนัยยะเหมือนกัน เครื่องปรับอากาศ มีคำหนึ่งแอร์นี่ความหมายเดียวกัน นะครับ Air conditioner อ่ะ ก็มีความหมายเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็ต้องเอาคำพวกนี้มาเปรียบเทียบ ถ้าเจอคำพวกนี้ก็คือให้ติ๊กอะไรเงี้ย แต่ว่าการทำงานเราจะเยอะมากขึ้น นะครับ อ่าอย่างเช่นอย่างเงี้ยเว็บประกาศนะฮะ ก็จะมีในส่วนพื้นที่เห็นไหมที่อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ มีคำที่ไม่เหมือนกัน นะครับ มีคำที่เหมือนกัน อย่างเช่นตอนนี้ เอ็ก อาร์ property เนี่ย จะมีห้องจำนวนห้องน้ำ ห้องนอนห้องน้ำ นะครับ <coughs> คุณอยู่ชั้นไหน พื้นที่ใช้สอยกี่ตารางเมตรนะครับ ถนนอะไรรหัสไปรษณีย์อะไรอะไรพวกนี้นะกี่ตารางวาตารางเมตรตารางวาเหมือนกันนะนะครับ เครื่องปรับอากาศกี่เครื่องเราต้องใส่เข้าไป นะครับ ก็ มันเป็นการข้อดีคือของพวกนี้นะฮะมันพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ย เวลาเรากรอก กรอกเสร็จข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะรันทิ้งไว้ยาวๆแล้วผมก็ถามบางคนก็ถามก็กรอกข้อมูลใหม่ มันก็เหมือนกรอกข้อมูลทุกเว็บนี่ครับใช่ครับมันกรอกข้อมูลทุกเว็บแต่ว่าคุณไม่ต้องไปรอโหลดหน้าไง นึกภาพไหมอย่างข้อมูลเว็บเนี้ยอย่างสมมติว่าที่ต่าง ที่ต่างว่า อ่า สองเว็บนี้ นะมีให้กรอก ฟอร์มพวกนี้เหมือนกันเป๊ะเลยเนี่ยเนี่ยหัวข้อสินค้าอะไรอะไรสินค้าซึ่ง ในฟอร์มหลังบ้านอย่างเงี้ยคุณกรอกแค่ครั้งเดียว แต่กับหน้าเว็บจริงคุณต้องไปกรอกข้อมูลเว็บนี้เสร็จปุ๊บคุณต้องไปนั่งกรอกข้อมูลเว็บนี้ด้วย ซึ่งมันเป็นข้อมูลที่เหมือนกันเลย นะพอไปเว็บที่สามคุณก็ต้องไปนั่งกรอกอ่าสมมติเว็บเอาเว็บเว็บเดียวเอาเว็บสมมติว่าพันทิปคุณมีห้า ไอ ดี สมมุตินะ มีห้า ไอ ดี คุณก็ต้องกรอกข้อมูลที่เหมือนกันนะห้าครั้งห้ารอบ กว่าคุณจะ ข้ามไปเว็บต่อไปได้เนี่ยมันจะมันนาน เปรียบเทียบกับการสร้างเครื่องมืออย่างนี้ขึ้นมาคุณกรอกครั้งเดียวแล้วคุณรัน ข้อมูล ที่คุณกรอกเข้าไปโพสต์บนหน้าเว็บเนี่ยแล้วยิงยาวไปเลยเนี่ย มันสะดวกกว่านะครับมันสะดวกกว่าเอาเดี๋ยวผมลองโหลดข้อมูลให้ดูนิดนึง <coughs> คือระบบหลังบ้านตัวนี้ผมทำให้เขามีการระบบระบบโหลดข้อมูลเก่าที่เราเคยกรอกไปด้วยนะ ดังนั้นมันก็จะสะดวกขึ้น นะครับแต่ว่าในส่วนของข้อออนไลน์เนี่ยผม เดี๋ยวผมดูดูดูระยะเวลาก่อนแล้วกัน วันนี้ครั้งนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการสร้างระบบหลังบ้านอย่างเดียวเลยนะ อ่า โอเค เอา ชุดนี้แล้วกัน แล้วเขาก็โหลดขึ้นมาใช่ไหมปุ๊บแล้วก็กรอก ข้อมูลเยอะครับต้องโหลดนานนิดนึง บางส่วนอาจจะปิดไว้ก่อนนะข้อมูลเพราะว่ามันเป็นรหัสผ่านนะครับ โอเค อย่างเงี้ย ในส่วนของ อันนี้คือระบบโหลดข้อมูลเห็นไหม ภาคไอ้พวกนี้มีหมดเลย รูปภาพ นะฮะ มีให้กดปุ่มเปลี่ยนรูปด้วย นะฮะ อ้าวเดี๋ยวผมขอบันทึกข้อมูลนิดนึงปุ๊บ ผมขอกดพอไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปเซฟ ตัวระบบเนี่ยผมได้อย่างเช่นตัวเนี้ย อ่า เวลาเราทำเครื่องมือเสร็จแล้วใช่ไหม ระบบจะถูก พอบันทึกกดบันทึกข้อมูลในหน้าเว็บเสร็จแล้วเนี่ย ระบบจะเจนเขาเรียกอะไรระบบในหน้าเว็บจะดึงข้อมูลจากฟอร์มทั้งหมดที่เรากรอกไว้เนี่ย ลงมาใส่ อยู่ด้านล่างแบบนี้ลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ นะครับ หลังจากนั้นไอตัว ไอมาโคร เนี่ยเมื่อกี้ผมกดพอสไว้เนี่ย จริงๆ ไอมาโคร จะวิ่งเข้ามาเก็บข้อมูลเหล่านี้ ข้อมูลพวกนี้ นะฮะ อย่างเช่น ราคานะฮะ ส่วนนะครับ latitude longitude เก็บเป็นตัวเลขอะไรเงี้ย คือจริงๆ ถ้าถ้าถ้าดูระบบหลังบ้านนะ มันจะเป็นอย่างนี้ แท็กอะ เป็นแท็ก P เห็นไหม div เนี่ยเขาจะเก็บเฉพาะแท็ก P ที่ที่เห็นไหมที่ผมคุมเห็นไหม เก็บเฉพาะช่องนี้ มันจะมีใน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  ไอมาโคร เขาจะวิ่งไปเก็บเก็บข้อมูลตรงนี้ไปลง ซี เอส วี นะครับ ไปลง ซี เอส วี ซึ่งแน่นอนว่า อ พอลง ซี เอส วี เสร็จแล้วเนี่ย ใน ซี เอส วี เราก็จะมีข้อมูลที่จำเป็นเหล่านี้อยู่ นะครับ แล้วที่จะแนะนำอีกก็คือ ทำให้สะดวกขึ้นนะครับ ก็คือ เมื่อสักครู่ผมแสดงให้เห็นแล้ว คือระบบโหลดข้อมูลเดิม นึกภาพว่าเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ย แล้วเราต้องมานั่งกรอกข้อมูลใหม่ในในในรายละเอียดสินค้าชุดใหม่ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าใครที่ทำ เครื่องมือผู้ประกาศเราก็จะรู้ดีว่าสินค้าบางบางตัวรายละเอียดมันคล้ายๆกัน ต่างกันที่ราคารหัสสินค้า หรือรายละเอียดสินค้าบางนิดๆหน่อยๆเราสามารถใช้ข้อมูลเดิมได้ ถ้าคุณ reload หน้าเว็บ หน้าหน้าหน้าเพจนี้เสร็จแล้วเนี่ย นะครับ อ่า ระบบก็จะรี รีทุกอย่างเลยอ่ะสมมติผม refresh ปุ๊บนะ เปิดหน้าเว็บขึ้นมาใหม่นะครับ เห็นไหมมันจะหายหมดเลย ซึ่งคุณก็ต้องมานั่งกรอกใหม่ แรกๆอาจจะดูเฮ้ยสะดวกนิดเดียวกรอกครั้งเดียว แต่นานๆไปมันจะไม่ไหว ก็คือใช้วิธีการโหลดข้อมูลเสร็จปุ๊บ ข้อมูลจะถูกแสดงขึ้นมาเป็น list list เป็น list list จำนวน ซี เอส วี มีกี่บรรทัดก็โหลดมาตามหัวข้อ คุณก็กด จุดนั้น แล้วก็ ทำการโหลดข้อมูลทุกอย่างเข้ามาในไฟล์ ซี เอส วี แล้วเมื่อกี้นี้ผมให้สังเกต ที่ผมให้ดูคือพอคุณกดบันทึกข้อมูลเนี่ย ข้อมูลจะถูกบันทึก เอ้ยเขาเรียกถูกเจนมาด้านล่างถึงภาพออกไหม นะฮะเอาใหม่อีกทีนะ <coughs> อ่ารอสักครู่นะฮะ อ่ะปุ๊บโหลดข้อมูลใช่ไหม เสร็จแล้วระบบก็จะโหลดข้อมูลข้อมูลลงมาในฟอร์ม นะครับ อ่ารอแล้วสักครู่นะ ช่วงโหลดข้อมูลอาจจะเบลอๆนิดนึงนะเพราะว่า อ่ามันเป็นข้อมูลจริง นะครับ คืออันนี้ผมพยายามแสดงให้เห็นวิธีการทำงานของของก็เรียกข้อดีการที่เราทำชุดพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เรา กระจายสินค้าไปในเว็บประกาศที่ดังๆหรือเว็บประกาศที่แบบคือพวกอย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์ รถยนต์อะไรพวกนี้ มันเป็นการตลาดที่เข้าถึงกลุ่มคนลูกค้าได้ได้ดีในการโพสประกาศนึกภาพออกไหม โดยเฉพาะเว็บรถประกาศไอ้เว็บประกาศพวกรถยนต์อะไรพวกนี้ถ้าเป็นประกาศเสื้อแฟชั่นครีมอะไรต่างๆผมว่าการโพสประกาศอาจจะเป็นเหมือนกับทางเลือกที่จะ โปรโมทเพื่อให้ลูกค้าเข้ามา ทางเขาเรียกด้าน เอส อี โอ นะครับแต่ว่าทางรถทางอะไรเนี่ยการโพสประกาศพวกนี้ เป็นอะไรที่ส่งผลกระทบอย่างมากนะครับอย่างมากเลยเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะเวลาหารถก็จะไปหาเว็บไซต์แล้วก็โทรติดต่อกันนึกภาพไหมทุกวันนี้นะ อ่านี่ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นอย่างสังเกตอย่างเงี้ย อ่าเวลาเราทำเครื่องมือผู้ประกาศเนี่ยสิ่งที่เราสำคัญคือการ การจัดระเบียบข้อมูล นะฮะ อย่างตัวอย่างที่ผมทำให้ดูเนี่ยคือข้อมูลนี้พอเราบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ย กดบันทึกข้อมูลนะระบบไปเจนออกมาเลยแล้วเมื่อกี้ผมกด stop นะฮะกด stop จริงๆมันต้องระบบเขาจะเข้ามาเก็บข้อมูลนี้ สิ่งที่ผมอยากจะเห็นอีกจุดหนึ่งคืออย่างเงี้ยเห็นไหม ข้อมูลนี้ เวลาข้อมูลเขา extract ไปลง ซี เอส วี เนี่ยเราเราต้องรู้ว่าข้อมูลเนี้ยหัวข้อเนี้ยไปอยู่ในคอลัมน์ไหนซึ่งตรงนี้ผมได้จำลองมาให้เห็นว่าข้อมูลนี้ไปอยู่ในคอลัมน์ไหนในไฟล์ .csv หรือไฟล์ Excel แหละนะครับซึ่งเวลาเราเอาไปเขียนเว็บประกาศเนี่ย เขาจะอ้างเราเราจะสามารถอ้างอิงจากข้อมูลนี้ไปไปไปเขียนลงเว็บประกาศได้ พอนึกภาพออกไหม นะครับ เราต้องการรู้แล้วที่จุดเราที่จุดไม่ต้องไปเปิด ซี เอส วี เราดูที่หน้าเว็บตรงนี้เฮ้ยมันอยู่คอลัมน์ไหนแล้วก็เอาคอลัมน์นั้นนะไปเขียนลงคือมันสะดวก ในเรื่องของการสร้าง การจัดการต่างๆนะครับ อ่าเพราะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยผมต้องบอกว่า ถ้าลำพังจะให้บันทึกข้อมูลแล้วไปนั่งเปิด ซี เอส วี ให้ข้อมูลนี้อยู่ไหนบางทีเปิดมาแล้วงง เพราะว่า คำที่เราบันทึกไปนั้นมันมันไม่ใช่คำที่จะสื่อ ความหมาย ถึงถึงอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ถึง ข้อมูลชุดนั้นบางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้ข้อมูลนี้มันคืออะไรวะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรามาทำอย่างนี้ไว้เนี่ยมันก็สะดวกขึ้น นะฮะอันนี้เป็นแนวทางแนวทางก่อนเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันนะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเดี๋ยวไปเจอกันใน คลิปวิดีโอหน้าก็แล้วกันเนาะแต่ว่าในที่นี้ในส่วน ตรงนี้เนี่ยน่าจะน่าจะเพียงพอสำหรับการ <coughs> สำหรับการทำแสดงตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนรูปได้มีอะไรอีกบ้างเอ่ย นะครับการเจนข้อมูลก็ ต้องต้องจัดลำดับให้ดีๆ นะอย่างเช่นการกรอกรายละเอียดสินค้าเนี่ย ตรงไหนที่จะเว้นบรรทัดเราก็ต้อง ทำสัญลักษณ์เอาไว้นะครับว่าจุดนี้คือเว้นบรรทัดนะ นะครับแล้วก็เวลาเอาไปโพสต์ลงเว็บประกาศเราค่อยไป repeat หรือไปแทนที่ให้เป็นสัญลักษณ์ทาง เอช ที เอ็ม แอล หรือสัญลักษณ์ที่จะบอกว่าตรงนี้เป็นเว้นบรรทัดเพื่อให้โค้ดเขาไปเว้นบรรทัดอยู่ในหน้าเว็บประกาศ ประมาณนั้นนะแต่เวลาเรา เขียนเพื่อที่จะบันทึกลง ซี เอส วี เนี่ย ข้อมูลต้องไปอยู่ในแถวเดียวกัน พอจินตนาการออกไหม ดังนั้นเราจะไม่สามารถที่จะให้เขาเว้นบรรทัดได้ถ้าถ้าเราไม่เขียนอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยข้อมูลที่ถูกบันทึกลงไปจะเป็นข้อมูลที่ มีหลายบรรทัดซึ่งมันไม่ถูกต้องมันต้องอยู่ในบรรทัดเดียวแถวเดียวโรเดียว นะครับเป็นข้อมูลชุดเดียวกันอันนี้ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันโอเคไปเจอกันในวิดีโอหน้าครับ ก่อนที่จะไป ต่อนะครับ ฟอร์มเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวผมให้ไปเลย สำหรับคนที่ซื้อคอร์สออนไลน์ นะ อ่าฟอร์มเมื่อสักครู่นี้เครื่องมือเมื่อสักครู่นี้นะชุดเมื่อกี้เนี่ย คือทั้งระบบโหลดระบบ อ่าเก็บ ข้อมูลเป็นชุดเป็นเซตไปเลย นะฮะแต่ว่า อ่า อ่าเพราะว่า ถ้าคุณไปทำเองบางคน มีมีงานที่ตรงกับที่ผมทำพอดีเนี่ย ที่ที่เมื่อกี้นั้นเป็นส่วนของผู้ประกาศเพราะอสังหานะที่ดิน ไอ้บ้านนะครับ เฉพาะอสังหาบ้านนะครับ จำจำสิ่งที่ผมต้องคำนึงก็คือเราต้องรู้ว่าฟอร์มเราจะต้องเน้นไปทางผู้ประกาศไหนเพราะว่าถ้าเราจะไปทำทั้งหมดเนี่ย ทำได้ถ้าคุณทำใช้เองคุณทำได้แต่ถ้าคุณจะทำเพื่อ เอาไปให้คนอื่นใช้เนี่ยมันจะเกิด error บ่อยมากๆเพราะว่าแต่ละฟอร์มแต่ละที่ไม่เหมือนกันแล้วคุณต้องไปดึงข้อมูลจากหน้าเว็บมาเยอะกว่าปกติดังนั้นคุณต้องจำกัดเฉพาะข้อมูลอย่างเช่นฟอร์มนี้เป็นส่วนของอสังหาฟอร์มนี้เป็นส่วนของรถฟอร์มนี้เป็นส่วนของ อ่า อ่าเครื่องเครื่องประดับอะไรเงี้ย ก็เน้นเฉพาะ category ตัวนั้นเลยนะฮะมันจะทำให้การทำงานมันเฉพาะเจาะจงและง่ายขึ้นนะครับ